สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะเป็นยังไงเนาะ FC ครับผม หรือผู้โดยสารทุกคนเข้ามาในกรุงเทพเลยไปเนาะครับผมเข้ามาในกรุงเทพก็อย่าลืมเด้อครับเด้อพกครับผมผ้าปิดจมูกครับผม หรือแม็กครับผมนี่ ปิดแบบนี้ครับ ผมอยู่ผู้เดียวผมก็เลยบ่ปิดครับบ่ปิดครับผม เอ่อให้พ่อแม่พี่น้อง FC หรือผู้โดยสารทุกคน สิขึ้นรถ ลงเรือ ไปเหนือล่องใต้นี่ก็พกได้ครับเด้อนี่ครับผม ดูนี่มันอันตรายครับผม FC ครับหรือผู้โดยสารทุกๆคนเนาะครับเนาะให้พกครับผมมีเยี่ยวแห่งดีครับ ใส่เยี่ยวไว้ถาลางมือแห่งดีครับผม ผมคนมัญจาเป็นห่วงครับผม นี่เลยเด้อครับเด้อผมยาน ยานครับเอาสำนีสักก่อนเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับ